สบายดีป้าลุงพบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง
สบายดี พี่น้องเด้อสุขุสุข
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
สบายดีป้าลุง
ไปลุง
น้องนันกับแม่มื้อนี้บ่าวต้าเพิ่นมาบุกครัวอัน ของอันพ่อลูกหกป้าลุงเอ้ย
แม่นแล้ว
เพิ่นสิดังไฟจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังป้าลุง ตอนแรกน้องมิตรว่าสิดังเพิ่นว่าสิดังเองเพิ่นว่าป้าลุงเอ้ย
มีหยังเนาะจูบนะ บ่มีแนวดังไฟเลย
บ่มีแนวดังไฟ ได้ ได้เอาธงยางดังไฟป้าลุงเอ้ย เด้ บ่าวต้าสิลอง เบิ่ง สิติดอยู่บ่ เป็นตาติดอยู่บ่ โอ้ยเดี๋ยวเอาธงยางดังไฟป้าลุงเอ้ย
อาจจะ
อัน แนวดังไฟเฮาก็บ่มีอ๋ออันนั้นเด้ถาดถาดไข่หั่นเด้ แช่น้ำมันลีน เอาถาดไข่แช่น้ำมันลีนแล้วก็ ดังไฟได้ป้าลุงเอ้ย น้องนันโอ้
สบายดี
จะมาแต่ไสน้องนัน บ่แม่นน้องนันน้องแคน หลงชื่อแล้วป้าลุงเอ้ย งมหอยบ่ เพิ่นมาแต่งมหอยป้าลุงเอ้ย เด้หอยเพิ่นกะ เด้ป้าลุงป้าต้องไปงมหอยแป๊บเดียวป้าลุงเอ้ย ได้หลายเติบ แต่เฮ็ดนั้นได้กินน่ะหอยจ้ะนี่น้อง
ว่างๆหาไม้มา ไม้นะมาเฮ็ดไม้อ่อยไฟ
ต้มบ่ ต้มมันได้สิแซ่บ ฮะ
แกงก็
ดังเอาน่ะดังบ่ติดป้าลุงเอ้ยใช้ถุงยาง
ยังใช้เวลาอยู่ตรงนี้
ใช้เวลาดังก็โดนเติบป้าลุงเอ้ยเพื่อสิติด เพราะว่าเราบ่มีแนวดัง
โด ใส่เบิดเลยนะ
เพิ่นก็ต้องได้หาเอาถุงยางหรืออัน อันนั้นดังป้าลุงเอ้ย
ใส่ไฟเลย
เปิดไฟแหละป้าลุงเอ้ย ใส่ไฟ อันแผงโซลาร์เซลล์ป้าลุง
อืม
อ่า
โอ้ยเห็นบ่ได้สิ
<laughs> ต้องทำใจแหน่หน่อยหนึ่ง
ถุงกาแฟมาขาย มาหลายแล้วครับ
แม่ถุงกาแฟมาดังไฟ
ขวดน้ำแล้วก็เบ็ดมาให้น้องแคนใส่เบ็ดกบ
ขวดน้ำมาให้ใส่น้ำแล้วก็เบ็ดก็มาไว้ให้น้องแคนใส่เบ็ด
สามสิบลังใส่เบิดบ่ หลายโพดบ่สามสิบลัง เอามาไว้พอจะใส่น้ำเนาะ
อืมดังไฟกับปะลุงเบิ่งแหน่ หาตัวช่วยว่าซั่น
ใช้เวลาปะลุงเอ้ย
ใช้เวลาก็ได้ว่ามีทั้ง
สบายดีป้าลุง
น้องนันอืม
นั่งห้องเลยล่ะ
น้องนันไปไว้
สิตกเด้อ ทั้งลุงมา
ก็ดังแล้วล่ะเพิ่นเว้ย
มือแล้ว
เด้
ค่ะค่ะ
ถ่านเพิ่นก็เพิ่นลุงเอ้ย เด้แม่นยังส่ำนี้บ่ถ่าน
เออจะนั่งเขาทำไม
เขาเขาเองบ่นี่
โอ้ยังสอบหนึ่ง
บออัน
แต่เก่าได้ดังพื้นเลย
ถ่านเพิ่นก็ยังสอบหนึ่งเพิ่นเว้ยสิเบิดแล้วถ่านเพิ่นก็ได้
เออ
ถ่านเบิดก็จักสิได้ใช้แนวใดล่ะปะลุง เจ้าสิเฮ็ดเมนูหยังน้องแคนบ่
บอกคนละแม่ลูก
เฮ็ด สิเฮ็ดเมนูหยังสู่กินฮะ <laughs>
ที่ต้มห้อยก็ยังไง
เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ปะลุงเอ้ยถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันหั้นแหละปะลุง
ใส่ได้
น้องแคนสิจกข้าวปะลุงเอ้ยสิ
อุ่นเขาเย็นเขาใหญ่
นึ่งอุ่น เพิ่นสิอุ่นข้าวว่าซั่นปะลุงเอ้ยเด้ฮ่าตะนึ่งข้าวเป็นบ่น้องแคน
บอกคนละแม่ลูก
เพิ่นก็นึ่งเป็นหั้นแหละปะลุงเอ้ยเด้
ยามหน้ากับพ่อแม่มันไปเห็นเวียกเพิ่นก็นึ่งข้าวทั้งเอานอก
ยามหน้าเพิ่นก็นึ่งข้าวเอาน้องพ่อแม่เฮ็ดเวียกปะลุงเอ้ยน้องแคนก็ได้
ยามแล้งดูหาขี้ตกเด้อ
บอกคนด้วย
ดูหาขี้ตก
โอ้ยยามแรกเป็นงานเก็บกี่โต๊ะแล้ว
เออดังไฟ
แม่น
เออบ่ได้เข้าโรงเรียน
มาเก็บขี้ตกหาขี้ซี่ซื้อมากระทุนยิงนกเด้อ
พวกอ้ายน่ะดูได้มันเคยยิงนกคน
นี่นะ
พวกอ้ายคนเคยยิง
เออเนาะ
น้องนั้นเพิ่นกำลัง
ดีเลยอันไอ้ใส่น้ำหม้อหนึ่งไว้พอดีเลย
แม่น
วีวีมาชีวีไหนมา
มากับลุง
บ่ได้นอนเฉยบ่นี่
มากับลุงปะลุงเอ้ยแข่งฝนมาตอนนี้ก็ฝนก็ยังตกอยู่
พี่ว่าซิงก็มานั่งอะไรเดียว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่นฝนก็ยังตกอยู่ปะลุงเอ้ย
ถามอย่างแล้วจะได้แข่งคนค่ะเมื่อในๆว่าบ่อยากเลี้ยวคนเด้
แม่น
วีวะยังวีบอกมีของมีของ
เมื่อทั้งนี้ปัญญา
ทางใดทางนี้ลุง
อืม
อ๋อ
จำเป็นแล้วจำเป็น
แม่นก็ได้ของฝากแน่ปะลุงเอ้ยมีหน่อไม้
หนุ่มไม่
ได้หน่อไม้เพิ่นเอาหน่อไม้ให้
นี่เขาก็คน
เด้บ่นอนก็น้องอัน
มันหลายปีแล้วแต่ลูก
น่ะเพิ่นนอนอยู่ปะลุงเอ้ย
จนว่าจนว่าน้องก็จน
ป๊าดโต
เนาะ
โอ้เพิ่นยังสินึ่งข้าว
นี่มันใส่กอดเนาะ
สบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
สบายดีป้าลุง
นกนกมัน
เออ
สบายดี
สบายดีเบิด
ป้าลุง
เออน้องแนน
หาเจ้าของ
น้องแนนน้องแคน
มาเดี๋ยวเจ้าของ
คนตอนนี้กำลังจกเข่าเนาะ
น้องแพทน้อง นันจกข้าวเพิ่นสินึ่งข้าว
แค่ที่ ข้าวใหม่
น้องแคนเพิ่นสินึ่งข้าวว่าซั่น
เข่าใหม่
เขานี่เขาก็บอบอบอถึงเนี่ย
โดยโอ้
แม่น
โดย
ซอยมาซอยกัน
ช่วยกันปะลุงเอ้ย
หนึ่งเข้าเพื่อสร้าง
นึ่งข้าวเพื่อ
โดย
สร้างที่มาเห็นยังน่ะ
สร้าง
ที่มา
ที่มาเห็นของหน้า
เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดห้องน้ำพัดห้องน้ำพัดบ่ได้เฮ็ดบัดนี้
โดย
สร้างข้างในขึ้นมาทีมงาน
สร้างทั้งโดยทีมงานทั้ง
บ่ไล จับบ่ไล
ซาบัวไลแล้วก็
อืม
ไฟบ่อันนี้นะ
แม่นโดย
อ๋อ
เปิดใต้ไฟ
ทางน้องอำ
คันคันบ่มีไฟผัดสิมืดปะลุงเอ้ย
บ่าวต้าเพื่อนมีหมอ สองอัน โดย
หมอ
ฮะ
หมอแกง
เบิด เบิดเถียงมีหมอสองอัน
ไป
หม้อแกงสองอัน
ลุงได้ซื้อมา
เออก็ซื้อมาและเด้
ครับกระถาง
เอาหนึ่ง
เลยกระทะลุงซื้อมาให้
แม่
เสียกัน ปากกาก็บอกก็ดูกับวันนี้
โอ้ยซื้อแต่อันนั้นไปยังบ่ซื้อ
ใส่ถุงยางเอา
อ่าลืมสบู่
เปื่อยเบิดใส่ถุงยาง ขา
อืม อ่าใส่ไปก่อนเดี๋ยวมือได้ไปเมืองเออมืออื่นไปก่อนจังบ่ลืม
แม่น
โดย
ฮะ
อืม
เออมืออื่นก่อนลูกมืออื่นก่อน
แต่อัน
มุ้งก็ขาดว่าซั่น
อยู่ในบวชยังเนาะ โดย
อืม
สิบกว่าปี
เดี๋ยวมืออื่นก่อนมืออื่นพายุเขา
โดย
แล้วสิได้ไปอยู่บ่พี่น้อง
แม่นจักจักสิได้ไปหรือบ่
แม่
พังไปเบิ่งหั้นแหละปะลุงเอ้ย
ไปตามสถานการณ์
แม่น
โดย
คันพายุเข้าก็บ่ได้ไป
ยัง
แม่น
โดย
ทางเปื้อน
ยังไม่ถึง
อืม
นี่ก็พายุเข้าตอนค่ำปะลุงเอ้ย
บ่อยากพาโลดลุยปานใดจักหน่อยสิได้ซ่อมอีก
แม่น
คอยในลูกมันถือโลกกับข้า
อืม คันทางนั้นก็แจ้งเลยน้องมิตรเอ้ย
บ่
อืมแดดออก
โดย
เอาทางนั้นผัดแจ้งทางนั้นผัดโหทางผู้ผัดแจ้งผู้เลยเบิ่งแหน่ แจ้งสว่างบัดทาง นี่หัวฝนตกเด้
ตอนลุงถ่ายคลิปขับมาว่าว หมู่ขาด
<laughs> เด้ อันนั้นเป็นเทียงของ ไปน้องเพิ่นปะลุงเอ้ย
บอกกับบอกตอนไอมีดขาด มันสิได้ยาก
เด้บรรยากาศก็
ขาด
ดีแน่ปะลุงเอ้ย
ก็คือลุงถ่ายคลิปตอน
ให้หน้าก็ใกล้เทียงอันนี้เป็นรถของน้องมิตรปะลุงพากันลุยมากับลุงกับบอตา
มันยังบ่ทันอันนั้น
กับลุงบอยได้มักถั่ว อัน
นอนจะได้ก็นอนไป
เอื้อยชะนีป่าเพิ่นเอาให้ขอบคุณเอื้อยชะนีป่าเด้อที่เอามักถั่วให้ ตากฝนไว้นั่นเองแหละปะลุงเอ้ย มันจังบ่เหี่ยว ได้ให้หน้าก็โอ้ยแคมเทียงเลย
เออ ได้ทีนี้ก็ดีใจแล้ว
อันนี้คันได้เก่า
มันคอยเฮียนหูไปเด็กน้อยนะ
เด้เทียงเพิ่นก็แอมใหม่ปะลุงเอ้ย
ไปหามันสบายเดี๋ยวกับ
ก็ ดีใจนำเพิ่นมีผู้ใจบุญช่วย ก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณผู้ใจบุญหั้นแหละช่วยครอบครัวเพิ่น เพิ่นก็ดีใจหลายดีมุกดีใจหลายได้ทั้งรถได้ทั้ง
กูยังบ่ทันได้ดอกคน
อัน
สี่
บ่อนอยู่ เครื่องใช้หั้นแหละเพิ่นเอ้ยเครื่องอยู่ของกินหั้นแหละ
กระปุก อันนั้นเอาน้ำกรอกมาแล้วโฮส น้ำแรกก็ได้
ฝนก็ยังรินอยู่ ปาตะ
น้องแนนว่า มุ่งกะขาดยุ่งกะกินว่าซั่น
<laughs> มุ้งก็ขาดยุงก็กิน
แม่นอยู่คือจังซี่น่ะมันเงียบๆนี่คือบ่มียุงนี่มันยามกลางคืนน่ะหลาย ยุงของหยา
แม่น
มันออกมาจากป่าเขา
แม่น
ป่าหญ้าคือลุงบอยว่า
อันเถียงกับแคมป่าอีกยุงก็หลายอีก
โด
เด้อใครสิตำสิแม่
ตำหมักถั่วกินว่าซั่น ได้หมักถั่วมา
หน่อไม้ไล่บ่ได้ออกบ่ได้สวนนี่
ออกอยู่ลุง
ออกอยู่แต่เพิ่นนั่นเพิ่นเก็บมือห่อข้าว
บ่เอาไว้มื้อหน้าสิมาบุกเลยขนาดนี้
ไว้มื้อหน้าจะสิมาหาแล้วออกมาแกง
แม่น
กินได้นี่
ภาพบ่คมบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ
มื้อหน้าสบานให้มันออกก่อน
ภาพมันสั่นมันสะเทือนก็ได้
เอา
ให้น้องแคนพาบุกก้อนไม้
เลย
มื้อหน้าได้บ่น้องแคน
มาใกล้ๆนะมาเอามาพี่
นั่น
มื้อห้าบาทนี้นะ
น่ะ
แม่น
บ่ได้แวะดอกเพื่อน ลินกันแล้วมันห้าโมงเลย
เด้
เอาขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี เด้อทุกคนทุกคน
เบิดทุกผู้ทุกคนที่
ช่วยเหลือในครอบครัว
ที่มา ได้มาช่วยเหลือลูกหลานขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อขอให้หมู่เจ้า
ลูกหลานเนาะ
แม่น
ร่ำหมู่เจ้ารวย
แม่นละ
อยู่ดีมีแฮงมีให้แต่โชคแต่มานเด้อ
ให้พ่อแต่ความสุข ความเจริญเด้อเงินคำหุลั่งไหลเข้าหมู่เจ้า
สาธ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองหั้นแหละ
ทานมื้อเช้ามื้อแลงให้หลั่งไหล หาหมู่เจ้าเด้อให้หมู่เจ้าได้หลาย
เป็นหลายกว่าเก่าเนาะ
แม่น
กว่าเก่า
สาธุ
เอาสาธุให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีแฮง
แม่น
เบิดทุกผู้ทุกคน
เบิดทุกคนทุกคน
ทั่วประเทศเด้
เบิด
อที่ได้
แม่น
ทุกคนผู้ใหญ่ใจบุญเบิด
มาช่วยเหลือผู้ค้า และขอขอบคุณพ่อใหญ่ใจบุญที่ได้มาช่วยเหลือผู้ค้าทั้งหลวงปู่พร้อม
แล้วก็
ที่ได้มาช่วยผ้าห่มผู้ค้าก็
ดีใจได้รถใหม่ก็ดีใจ
ดีมกดีใจหลายๆแล้วก็ได้รถใหม่ก็ดีมกดีใจหลายๆ
แม่นได้ เครื่องใช้เป็นของตัวเองแล้วบัดนี้เพิ่นลงเว้ยเพิ่นก็ดีใจหลาย
โดย
ทุกอย่าง
เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอบคุณแม่กับลุงบอยเพิ่นเป็นสะพานบุญให้
แม่ แม่น
แล้วก็ทีมงานเพิ่นเลยเด้อ
โดย
ขอบคุณเบิดผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกผู้ทุกคน
โดย
โดยสิได้พากันเมื่อแหละป้าลุงเอ้ย
สา
ฝนตกก็สิได้แข่งกันเมื่อหั้นแหละป้าลุงเพราะว่าค่ำมืดแล้ว
ตอนนี้ก็ฝนก็ตกอยู่
แม่น
โดย
อำลาพาจากกันนี่แหละป้าลุงคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อป้าลุงเด้อสบายด
ทางก็ยากลำบาก สบายด
สบายีดีไอ้แคนี ป้าลุง
สบายดีป้าลุง